คุณครูทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่าสอนออนไลน์ แต่ก็ยังมีครูหลายท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างไร สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ปฏิสุขัง หรือเรียกสั้นๆว่าครูวัดนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบง่ายๆ ที่ทุกคนก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน iPad หรือคอมพิวเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็สามารถจัดการเรียนการสอนได้แล้วล่ะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราจะต้องจัดเตรียมใบงาน ใบความรู้ หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของเรา เพื่อไปแจกให้เด็กๆ พร้อมกับสำรวจความพร้อมของเด็กๆว่าสามารถเรียนออนไลน์ได้หรือเปล่า ถ้าเขาสามารถเรียนออนไลน์ได้ เราก็เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะต้องสร้างกลุ่ม Facebook ขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน เพื่อใช้ในการเรียนการสอน แล้วก็เราจะต้องมีการสร้างกิจกรรมต่างๆนะครับ ขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเข้าไปร่วมกิจกรรม หรือเป็นการสั่งงาน มอบหมายงานให้กับนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนส่งงานภายในกิจกรรมนั้นเลย ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ เราจะต้องมีแอปพลิเคชัน LINE เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน ใช้การเรียนการสอน ซึ่งเราสามารถแชร์หน้าจอของเรานะครับ ขึ้นไปให้เด็กๆดูได้ เช่นเราอาจจะมีสื่อการสอนอยู่แล้ว หรือว่าเป็นสื่อ PowerPoint สื่อวิดีโออะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะแชร์หน้าจอนะครับ ขึ้นไปให้เด็กๆดูได้เลย เป็นไงบ้างครับ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ง่ายๆ มีแค่ 3 ขั้นตอนเอง เดี๋ยวลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ